อุ้ยชุดนอนสีฟ้าเหมือนกันเลย
Morning อ้าว จริง วันนี้คือวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกันยา
ยา
เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่
เชียง
อืม วันสุดท้ายแล้วนะคะ The last day เราจะไปอยู่ที่ไหนต่อไปคะ
อยู่ที่กรุงเทพ
อืม แต่ดิสนีย์รู้สึกยังไงคะ
ตอนนี้เหรอ รู้สึกอยากไปกรุงเทพ
อืม เพราะอะไรคะ
ก็มันมีตัวหนังสือให้ติดพวกอะไรแบบตั้ง Skibidi Toilet ด้วย
<laughs> ที่จะไปแต่งห้องเองใช่ไหมคะ
ดิจะพอห้องห้องห้องส่วนตัวดิสมาดิจะแต่งห้องเป็น Skibidi Toilet
เว้ย ผู้หญิงที่ไหนก็แต่งห้องเป็น Skibidi Toilet กันแล้ว
เอาเอาเอลซ่าได้ไหม
เออ คุโรมิก็ยังน่ารักกว่า เอลซ่าก็ยังน่ารักกว่านะ
บอกว่าอยากได้ทั้งเจเจชอบคุรุมิแล้วว่ามามา
น่ารักคะชอบเหมือนดิดๆล่ะคะ
ใช่ เดี๋ยวดิจะซื้อมาฝากวันนี้
อืม อื ม นี่ห้องของเรานะคะที่จะเอาชั้นคอลเลกชันไปด้วยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาดูก่อนนะคะ
เดี๋ยวเด็กจะรีวิวให้ดูนะคะนี่ดิจะถือกล้องเองค่ะ
นี่นะคะ เราจะมาดูคอลเลกชันของเด็กค่ะ
ดิจะเอากลับไปที่กรุงเทพใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ นี่ นี่เรื่องของผู้ชาย อันนี้นะคะเป็นเจ้าหญิง มาม่าค่ะดูสิ
เอ้ยถ่ายมาม่าเลยเหรอ
เอาไปค่ะ น่ารักอะขาดไม่ได้ค่ะ และตัวมาม่าค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ
แต่มือบังกล้องค่ะนิ้ว <laughs> วันนี้ก็จะคือรถบรรทุกจะมารับของแล้วในวันนี้นะคะ จะได้ลาก่อนแล้วบ้านหลังนี้ It's time to say goodbye to your house ใช่ไหม
มา
Mm. Are you sad?
มามา
Are you sad? What happened? โอ้ไปโดนอะไรมาลูกโดนนามาตอนไหนคะ
ที่ไปเซ็นทรัลไม่รู้ตัว
รอ เอาไม่รู้ตัวเลยเหรอคะ เจ็บไหมคะลูก
เจ็บ
มาทายาให้ไหม
แต่มันโดนน้ำไม่ได้อ่ะ
อ๋อเราทาแบมบูบาได้ไหมคะ
ได้
โอเคค่ะ ตุ๊กตาใครกองพะเนินเทินทึกขนาดนั้นนะ นี่เอาไปด้วยเหรอคะ
ใช่
นี่เอาไว้ที่นี่ไม่ใช่เหรอคะ
เอาไปเลยค่ะ
เวอร์ ไม่มีที่เก็บ คิดว่านี่คือยายบ้าน แค่สองคนแม่ลูกเยอะขนาดนี้ ตาย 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 ยังไงเนี่ย Goodbye ค่ะ Goodbye เชียงใหม่ ไปแล้วนะ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไร สุดท้ายแล้วก็คือชีวิตเราก็ต้องไปต่อค่ะ ชีวิตเราก็ต้องดำเนินไปต่อ ไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ บ๊ายบาย สู้กันนะคะทุกคน สู้เพื่อลูก สู้เพื่อตัวเอง กอดกันดีๆ
ยังไม่ได้เก็บของ
กอดกันดีๆก่อน กอดกันดีๆดิเออกอดกัน บ๊ายบายเจเจก่อนนะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันนะ บาย ไปเป็นเด็กกรุงเทพก่อนนะเจเจ
กลับกันวันหนึ่งนะเจเจ
วันเดียวเองใช่ไหม
อ๋อ ความในใจถึงลูกสาวนะคะ น้องการ์ตูน มามาก็จะเป็น safe zone ของลูกตลอดไป ตลอดชีวิต มามาขอบคุณนะคะลูกที่ให้มามาได้เป็นมามาของลูก ลูกเป็นลูกที่น่ารักเสมอ ตลอดมาและจะเป็นแบบนั้นตลอดไปนะคะ มารักลูกนะ มาจะคอยดูการเจริญเติบโตของลูกตลอดทุกก้าวของชีวิตนะคะ มีอะไรไม่สบายใจก็โทรหามาม่าได้ตลอดเวลานะลูกนะ มีโอกาสเราก็ต้องเจอกันบ่อยๆ มาม่าจะดูความสำเร็จของลูก มาม่าขอบคุณลูกนะที่ลูกรักมาม่ารักน้อง ไม่ว่าจะเป็นยังไงอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ ลูกก็จะเป็นพี่สาวของน้องดิสนีย์ เป็นลูกสาวของมาม่าตลอดไปนะลูกนะ ตั้งใจเรียนให้จบมหาลัยเร็วๆนะคะ จะได้ไปใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ มาม่าไม่ได้อยู่ดูแลลูกตรงนี้ ไม่ได้อยู่ดูแลลูกเหมือนเดิม ที่คอยอยู่ข้างๆ แต่มาม่าก็จะไม่ไปไหน มาม่าอยู่ อยู่กรุงเทพกับน้อง ถ้าลูกมีอะไรลูกโทรหามาม่าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะลูกนะ มีอะไรไม่สบายใจอยากจะปรึกษามาม่า ลูกบอกมาม่าได้เสมอเลยนะลูกนะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ให้ลูกมีความสุขทั้งกายทั้งใจ มาจะดูการเติบโตของลูกไปตลอดชีวิตแล้วเรา อย่าลืมกันรักกันนะลูกนะ มาม่าขอบคุณที่ลูกรักมาม่ากับน้อง อย่างสุดหัวใจและมาม่าก็รักลูกสุดหัวใจเหมือนกัน ถึงแม้อะไรอะไรมันจะเปลี่ยนไปมาม่ารู้ว่าลูกเข้าใจทุกอย่าง ลูกขอบคุณที่ลูกเข้าใจมาม่าและอยู่เคียงข้างมาม่ามา
ดูแลตัวเอง ดูแลป๊าป๊าดีๆนะลูกนะคะ ยังไงป๊าป๊าก็รักลูกมากที่สุด มาม่าก็รักลูกมากที่สุดเหมือนกันนะ ไว้ปิดเทอมเรามาเจอกันนะคะ I love you กีฬาติกา <laughs> น้องดิสนีย์ก็ยังจะเป็นน้องดิสนีย์พักวรันอามิศูนย์พี่น้องอามิศูนย์เหมือนกันนะคะ
ห้องนอนของเจเจ และอันนี้มาม่าก็จะให้เจเจนะคะ เอาไว้เจเจนอนกอดนะลูกนะ ก็มาม่าก็เขียนการ์ดให้ลูกด้วย น่ารักลูกนะ
หมดแล้วไว้เลยสักอย่างก็คือในช่องชีวิตฝันที่เคยคุยกันไว้
ทิ้งสัมภาระ
ไปไหนนะคะ
ไปกรุงเทพกันเย่
ต่างๆไว้บนเครื่อง
During evacuation, leave your hand luggage.
ย้ายไปอยู่ กรุงเทพแล้วนะ
ก่อนอื่นดิจะไปดู section ของดิ
หากมีควันเกิดขึ้นให้หมอบตัวลงตามสัญญาณไฟ
ก่อน
ได้เลย
ที่พื้นไปยังทางออก
safe zone เรา เอา
If smoke is present, please keep low and follow the path lights to the nearest
ของไปจัดกันเลยนะ แล้วอะไร อีก
ดิมี Skibidi Toilet ด้วย
exit as indicated.
ใบชี้แจงการใช้อุปกรณ์นิรภัยอยู่ในกระเป๋าเก้าอี้หน้าที่นั่ง
โอ้ยเอา Skibidi Toilet ไปวางกันนะ นี่ไทก้าเห็นคอลเลกชันยัง เป็นไง คอลเลกชันของน้องดิสนีย์เป็นไง เยอะไหม เยอะไหมคะดิดิสคอลเลกชันของเราเป็นอะไรมั่ง เป็นเจ้าหญิงหมดเลย กิมดูสิน่ารักไหม
ตอนตอนนี้เป็นเด็กอ่ะไทก้าเคยเจอดินี่น่า
เหรอเจอที่ไหนอะ
น่ารักอ่ะ อืม
น่ารักไหมเล่นมือกับทาที่ตอนเป็น baby เห็นไหม
ทำไมเล็กจังอ่ะมาม่าไม่ทำไมไม่มือเท่านี้อ่ะ
ก็แล้วมัน baby อะ
เพื่อนมีแฟนแล้วไม่ใช่
นะ เพื่อนหรือแฟน
เพื่อน
แกะซิไปแกะซิไปแกะซิไปดูกันไป
ก็รู้อยู่แล้ว
ใครเป็นแฟนมามี
ลุงเพชรลุงเพชร
ไม่ใช่
ป๊าป๊าไงมามีกับป๊าแต่งงาน
โอ้ยแต่งงานกันก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นแฟนกันซะหน่อย
กับเพก้าย้ายมาอยู่กรุงเทพก็ดีแล้ว
อื
เหมือนฉลามกำลังเพราะมีเพก้าอยู่ด้วย
ม อือหือสวีทจัง
จริงด้วย
และเฮียและเฮียก้าน้องบอกว่าอยู่กับเฮียก้ามันดีมากเลยเฮียก้าอยู่กับน้องดีไหม
ดี
อยากให้น้องอยู่กับก้าตลอดไปไหมครับ ขออยู่ตลอดไปได้ไหมครับ
ได้
นี่อยากให้อยู่ตลอดไป